ແລ້ວອະລົມເມງລະບໍ່ກະຍາດີນ <boundaries> ີ said, <cek> ້ເຈົ້າກໍຂາຍຫຍັງນີ້ພີນີ້ບໍນະຍີບິຍໍຕ້ອງພ략ໄປອະທິເບລີພ້ອມພ략ວ່າສາມອີກໍກາຍດູລີຈິນຫຍັງແລ້ວເນາະກໍກາຍ น้งนงๆเนอไรดีขอข่ขอขาอันนี้แนนำดีเพียดนะเสียงโสมเสียงโสม ちゃんたかんやで。んじゃ。なんで。顔は小心。小心。よになびれ。ビオレ。 Machine 小修、小嗯修一遍。 ขออยู่อีกหนึ่งยิ้มเหมือนกันเลยต่อไปนะครับโดสระโดสระทารวีดันโดนั่งลงนี้กันมันไม่ปวดใจไหมอิมเพลสเวชชัย ชอดฮาดาชดาโดดดาดาแตระผูกกอนต่อไปนะครับตอปัตที้ใส่ไม่ได้ดยเาเรเงนเนเเอามันนึงต้นตรงนี้ คืสียยัโตปัตติโตโอบาีป้านนัโตอักกตปัตตปัตตลังีวัเกีีจูะามุ